เดี๋ยวแบบเปิดใจลองอ๋อ ตกใจ
ตกใจตก
ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะ
Kouen
Kouen เอ้ยแต่ชื่อนี้ผมได้ยินมานานแล้วนะ
นานแล้วอันนี้เปิดมาหลายปีแล้ว แต่เราไม่เคยมากินเท่านั้นเอง ฮารีฮึมฮึมกลิ่นไม่แรงมาก
ผมว่ากุ้งไอ้ร้านนั้นดีกว่า
ปีกนก
จะอร่อย อืม อันนี้คือเราสั่งอะไรไปอ่ะนี่มันอันเนี้ย
มอนอะไรไม่รู้อะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อืม อร่อย
นวล
นวลเลยนะ
แล้วกินคู่กับหอย เลิศ
คือแบบ สมกับที่รอกันมานานประมาณ 2-3 วัน
พูดถึงที่นี่กลิ่นไม่แรง
เหรอ
กลิ่นไม่ได้แบบกลิ่นไม่ได้หนักอะ
ขอให้เพื่อน
ลองแตะดูดิ
เปิดใจลองอีกรอบนึงพี่บอกว่าไม่แรงมากกิน จริง
ไม่แรง
อันนี้ดีกว่า วู้
Nice.
อย่างนี้ต้องไปลองกินทุกที่หรือเปล่าเพราะว่ารสชาติบางที่มันได้บางที่มันไม่ได้อ่ะ แต่ก็ถ้าให้นับก็ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่จะกินอันแรกอยู่ดีนะ <laughs> ร้อน
ต้องขึ้นมาจากเตา ผมก็เพิ่งหนีขึ้นมาจากเตาตะกี้
ให้ช่วยให้เพื่อนๆดู <laughs> โอ้โห โอ้โห
ไม่เก็บจริงๆหรอ คุณพี่จะไม่เก็บจริงๆหรอครับ
ร้อน ขอบคุณครับ
ราคาหนีมิโซะ
เลี่ยนจริงๆด้วย
มันร้อนเลยจ้ะ ร้อน แล้วกรอบเลย
เอ้ย
โอ้
อืม ไข่ตุ๋นดีนะผมว่า
คน
คือรู้เลยนะว่าใครเป็นอินฟูใครเป็นคนปกติ โหกลิ่นแบบ ยำมาก
อร่อย
อืมผมว่าอร่อยนะ
อร่อย หอมดิ
เนาะ
กลิ่นมันโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
อะไรโดด
กลิ่นมันปูอ่ะแล้วนัวชีสนัวหอย
นี่ก็คือแบบมาลองเช็คว่าแบบวันนี้มีไหมแล้วดู แกตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยแล้วมันจะเสียงเขาเหรอ ไม่อยู่นู่น เราลืมว่าไม่อยู่กับพีคคือ เราว่าจะไปดูมาแข่งมากันต่อนะแล้วคราวเนี้ยคือตอนนี้กำลังเช็คดูเนาะว่าวันนี้มีไหมเพราะว่าบางทีแบบว่าเผื่อมันไม่มีอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยเช็คซึ่งตอนนี้เขากำลังแข่งแล้วนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าเขาเริ่มแข่งตั้งแต่ประมาณเที่ยงนั่นแหละนะ ซึ่งนี่โอ้โห ตื่นเต้นอะอยากไปดูแล้วอะเดี๋ยวต้องรีบกินแล้วก็ไปดูกันคือฉากเปิดของเราอาจจะเป็นฉากเปิดที่ไม่ใช่ฉากเปิดเท่าไหร่นะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรคือ ตอนแรกตั้งใจว่าไม่ได้จะแบบถ่ายเป็นคลิปยาวอะไรอย่างนี้เพราะว่าขี้เกียจสลับไปมากะว่าจะแบบถ่ายเป็นแค่ short clip อะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดไปคิดมาเดี๋ยวเราแบบว่าถ่ายเป็นคลิปยาวแล้วก็เป็นแบบตั้งให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันดีกว่า อร่อยเนาะ โฟกัสไว้ พอเอาไมค์มาอันเดียวก็แบบ
เนี่ย
วุ่นวายกับการแย่งไมค์
ฟัวกราไปอีกหนึ่ง อืม
อุ้ยเหมือนปลาไหล เหมือนกินไอ้ ราเมงเย็นอ่ะ
อืม ออกมาทำไมนี่
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่มันหลอกล่อ ไอ้นี่มันหลอกล่อ
ผักกรอบมาก สดใหม่จากเรา
ก็คุ้มเหมือนกันนะรอบนี้
ช่วยกินหน่อย เอาผักนะ เติมไฟเบอร์
นี่ไหม
ค่ะโมจิหนึ่งไหม
โมจิ ไดฟุกุ
ชาเขียว
เขียว
สตรอเบอรี่เมื่อกี้
อันนี้อ่ะ
ของฮาเกนดาส
คัสตาร์ดสักชิ้นแล้วกันผมอยากลอง
คือถามเพราะว่าอยากกินเอง
สั่งไปก่อน แค่นี้ เอาหมูมาคำสิ เย็นชื่น
ก็ว่าขึ้นเร็วอ่ะ เราไปย่างถ่านไหม กดส่งยังอ่ะ
ส่งไปแล้ว
ลืมส่งอีกรอบไม่ได้กินนะ
มันจะสั่ง4 รอบเลย
รอบนี้เราสั่งเยอะเนาะ
เยอะเยอะ
ถ้าจะหิวจริง ถ้ารอบนี้เราน่าจะหิวกันจริง
นี่ขนาดไม่กินมื้อเช้ามาด้วยนะ นี่ถ้ากินมาเป็น ถ้ามาเป็นมื้อเย็นนี่น่าจะแบบ น่าจะเยอะกว่านี้อีก
โรย
น่าจะเยอะกว่านี้อีก
หิวโซม
นี่มาเป็นแบบเป็นบรันช์ยังหนักขนาดนี้นะ
อยากไปเกาหลี แต่ละมื้อแต่ละเดย์ชาเขียวมะลิกับชาพีชที่นี่คืออร่อยมากจริงๆ แล้วเราถือผักคามืออิ่มมากเลยอะตอนเนี้ย เอาซะกังวลเลยว่าตกเย็นมาท้องจะแบบ พองหรือเปล่า ชาพีชมันหอมหอมแบบไอ้นี่เนาะ
ของพีช
แล้วรสก็ไม่ได้แบบ ปุ๋งเกินอะเข้าใจปะอันนั้นว่ากินเลยก็ได้นะอันนั้นมันไม่มีมัน แบบเทียบกับอันเนี้ย อะไรอ่ะ
ไฟ
คืออะไรอ่ะ
เสื้อมหาลัย
อ๋อ
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าว
หนักเลยยังไม่ได้กินก็วันนี้แหละ
อ๋อได้ อ๋อตกใจ
ตกใจตกใจ
อันนี้มาปุ๊บหน้าแต่ละคน
โลกเลยทำไมมันมีอะไรมาซ้อนนี่สักอย่าง มึงมาจากไหน ใส่เพลงมีด้วยนะเธอโพ
เธอโผล่มา โอ้ยน้ำตาจะไหลกลับมาสถานการณ์ปกติ
โลกเลย เหรอ
อืม พูดอร่อย มัน ดีกว่าของไอ้นั่นเยอะมาก จะมีความเปรี้ยวๆหน่อย อืมอร่อย
ให้เน้นๆเลย ร้อน
ร้อน
ปากพองยัง
อร่อย
อร่อยเหรอ
ทำไมของเขาอร่อยหมดทุกอย่างเลย
ทำดีทำถึง
อืม